สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดสอดนะจ๊ะเขินทำไม <laughs> มาเรามาดูนี่กันดีกว่านะครับ ทาสแมวทั้งหลายนะครับ มีคนถามมานะครับ ว่าอยากเห็นลูกแมวจังเลย อยากเห็นแมวจังเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จ๋า ถ่ายรูปแมวลูกถ่ายวิดีโอแมว ตอนนี้นะครับเราก็เอาใจคนรักแมวกันหน่อยนะครับ แมวสี่ตัวนี้คือ แม่เนี่ยเป็นเปอร์เซียนะครับมินิมินิเนี่ยเป็นเปอร์เซียนะครับ แต่ลูกเนี่ยพ่อเป็นเมนคูนนะครับ อ่าเคยเคยเอาลงไว้นะครับ จ้าจ้า จ้าไม่ใช่พ่ออันนั้นเป็นพี่ลูก <laughs> อันนั้นเป็นพี่ อันนี้เป็นแม่ อันนี้มินิมินิเป็นแม่ อันอันนี้น้องน้องน้องอ้วน อันนั้นอันนั้นน้องแสบ อันนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ จ้าแมวเป็นน้องจ้ะ อันนี้นะครับก็ก็คือจะเป็นลูกผสมเมนคูนนะครับ พ่อเป็นเมนคูนแม่เป็นมินิมินิเป็นนู่นละทีนี้การจ่ายสีของมินินะครับดูนะครับ หางดำผู้เท้าดำนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ได้มาเป๊ะๆเลย อ่า ลูกตัวผู้เนี่ยได้มา แต่ตัวเมียเนี่ยไปทางพ่อขนจะฟูยาวนะครับ ตอนนี้กินกันอยู่เดี๋ยวเราค่อยรอเขากินเสร็จดูขนนะครับ ฟูมาก อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วส่วนตัวที่ อ้อนนะครับขี้อ้อนสุดๆเนี่ย ก็คือ นี่ นี่ไอ้นี่เลย ไอ้แสบนี่ <coughs> มันก็แสบทุกตัวแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวีรกรรมด้วยว่าบนหลังคานู้นอะคอกไก่เป็นยังไงพังกันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนิ้ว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 อันนี้ขี้อ้อนนะครับ สายาสายากวนแมวจนแมวหนีอะแมวกินอาหารอยู่แมวหนีแหละดูอันนี้อ้วนนะครับอ้วนเนี่ยสีจะต่างก็คือสีจะดำเยอะกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับไม่เอาใคร นิสัยไม่ค่อยเอาใคร แต่ถามว่าเมนคูนเมนคูนเป็นมิตรไหมขี้เล่นไหมขี้เล่นนะครับขี้เล่นขี้อ้อนเป็นมิตร ก็คือ ชอบเล่นนะครับ เล่นกับคน แล้วถามว่าทำไมมันเชื่องได้ขนาดนี้ก็คือฝึกตั้งแต่เด็กดูดูเทียบกับลูกนะ สายาสองขวบเองนะ ตัวมันสูงมากนะครับ ไปไหนอะวงแตกแล้วสายาทำแมววงแตกแล้ว เออ <laughs> มันทำไมกันมาคู่กัน ก็หนูไปไล่มันน่ะสายาไปไล่แมวอ่ะ ไปแล้ว แมวหนีหมดแล้ว <laughs> นี่ ปกตินะครับนิสัยจะเป็นไงนะครับ สิ่งที่ได้มาคือไม่ยิงนะ ไม่ยิงไม่ยิงเหมือนจ้า แมวพวกนี้นะครับ จะไม่ยิงเหมือนเปอร์เซียนะครับ ก็จะขี้เล่นขี้อ้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า มิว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 ร้องเรียกเหมียวเหมียวประเดี๋ยวก็มานี่ไงมิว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  <laughs> ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ กดกระดิ่งและที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นค่าอาหารน้องแมวนะครับสำหรับทาสแมวทั้งหลาย เห็นตัวอะไรนั่นไหม นี่นะครับก็คือ มินิกับลูกนะครับลูกชายลูกตัวแรกที่คลอดออกมามี เอฟ ซี ถามมาว่าอยากจะเห็นว่าโตกันขนาดไหนแล้วนะครับตอนนั้นทำคลอดไว้เนาะวันที่เราถ่ายกันครั้งแรกเนี่ยทำคลอดแมวไว้นะครับตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย น้ำหนักไปที่ หกกิโลนะครับได้อยู่ห้าโลเก้านะก็ตีไปประมาณหกนั่นแหละไอ้ตัวนี้เนี่ยมินิเนี่ยเป็นแม่ก็อยู่ที่สี่กิโลนะครับแต่แม่เนี่ยถามว่ามินิจ่ายลูกเป็นไงบ้างนะครับลูกที่ออกมาเนี่ยทุกรุ่นจะต้องมีสีแบบนี้หัวดำเหมือนเหมือนแม่เหมือนมินินะครับหางดำนะครับแล้วก็มินิเนี่ยจะมีถุงเท้าสี่ข้างเลยสีดำแต่ทีนี้นะไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่มีนะครับแต่ดันได้มาจุดหลังตรงหลังนี้นะครับอีกตัวนึงที่คลอดมาคือตัวที่สองเนี่ย ขาวเลยไม่มีจุดดำแล้วแต่ตายไปอยู่ไม่ได้นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันกวนนะมันไปนอนทับแม่มันมันอ้อนไอเนี่ยเนี่ยเวลาเรานอนนะ มันชอบมาหนุนแขนนะครับเข้ามาอยู่ในวงอ้อมแขนเราไอเนี่ยขี้อ้อนมากแต่ตัวใหญ่นะใหญ่กว่าเขาเลยตัวผู้ แล้วไอเนี่ยตัวนู้นนะครับ ก็จะเป็น น้องเล็ก หนักอยู่สี่กิโลนะครับ แต่ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็นิสัยเมนคูนเนี่ยอันนี้ต้องคุยก่อนว่านี่คือลูกผสมเมนคูนนะแม่เป็นเปอร์เซียนะครับมินี่เป็นเปอร์เซีย ทีนี้เนี่ยในความเป็นเมนคูนเนี่ยมันขี้เล่นในบ้านเรานะครับมันขี้เล่นแต่เจ้าเนี่ยมันจะเล่นเล่นแบบเล่นมากนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเล่นนะครับ อ่าส่วนไอตัวสุดท้ายเนี่ยนะอันนี้น้องเล็กนะครับไอ้น้องเล็กเนี่ยจะมีนิสัยที่แบบว่า เถื่อนๆหน่อย เถื่อนในที่นี้ก็คือ ชอบปีนต้นไม้นะครับปีนต้นไม้อยู่ต้นไม้แยกอยู่ตัวเดียวไม่ค่อยจะรวมฝูงชอบปีนหลังคาบ้านนะครับอ่าปีนไม่ปีนก็ โอ้เห็นแต่ราวผ้าเว้ย เดี๋ยวก่อนปีนไม่ปีนก็ขึ้นนี่นะครับปีนขึ้นนี่ขึ้นหลังคานะครับกระโดดลงคอกไก่จนหลังคามันพับหมดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูนะครับยับเยินหมดนะครับมันกระโดดลงบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มมันซนจริงๆเรื่องลูกของเมนคูนเนี่ย เรื่องซนนี่ที่หนึ่งนะครับอ่าแล้วขนยาวนะครับ แบบเปอร์เซียแล้วแต่หางเป็นพวงเลยไหมเป็นหางเป็นกระรอกเลยนะครับอ่าอันเนี้ยคือได้มาพ่อกับแม่คล้ายๆกันคือมินี่เนี่ยก็หางพวงนะครับเปอร์เซียหางพวงอันนี้ก็หางพวงนะครับนี่ก็หางพวงเห็นไหมแต่พวงจะไม่สวยเท่าตัวเมียนะครับตัวเมียเนี่ยสองตัวน่ะจะเหมือนพ่อเลยอ่าดูมันจะเล่นมันจะชวนเล่น นะครับอันนี้เนี่ยไอตัวตัวที่สามเนี่ยจะมีความ ที่ที่ยังไงอ่ะมันเป็นอิสระเยอะนะครับมีความโลกส่วนตัวสูงนะครับคล้ายๆแมวป่าคือแบบไม่ค่อยจะเอาใครอะไรเงี้ยจะเอาแต่เจ้านายนะครับแล้วเวลาผมอยู่คนเดียวเขาจะเล่น นะจะไม่เหมือนไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ยเล่นทุกสถานการณ์ แต่นั่นนะไม่ใช่อันนั่นก็คือพี่น้องอยู่ด้วยกันจะไม่เล่นนะ อันเนี้ยอันนี้คือลักษณะนิสัยที่ได้มาความต่างนะครับแต่ถามว่ายิงไหมก็น่าจะได้จากเปอร์เซียมาหน่อยๆนะเพราะว่าเวลาอยู่กับพี่กับน้องแล้วจะไม่ค่อยเล่นกับผม แต่เวลาได้ยินเสียงจะตามนะครับตาม นี่นี่นี่อันนี้อ้วนอันนี้ตัวที่สองอันเนี้ยอยู่ที่สี่โลหกมาอ้วนมา อ้วนมานี่ก่อน <laughs> อ้วนมานี่ก่อนจิ อ้วนมาให้ดูก่อนจิดูหน้ามัน อ้วน <laughs> ให้อ้วน <laughs> ก็จะขี้เล่นกันหมดเลย ไม่ไม่ดื้อนะครับขี้เล่น ตามภาษาของมันแต่ถามว่า เล่นขนาดไหนนะครับ เล่นชนิดที่ว่า หลังคาพังนะครับ เออนี่อันนี้ฝีมือเมนคูนหมดเลยนะครับฝีมือไอ้สามลิงนี้ตั้งแต่มีมินิมาตั้งแต่มินิคลอดลูกมานะครับมินิบ้านไม่เคยพังขนาดนี้นะ แล้วดูหลังคานะครับมันอยู่บนนู้น นะมันโดดลงนี่ตุ้มตุ้มตุ้มนะครับหลังคาสังกะสีดูยุบนะครับดูนะอันนี้ผลของการที่มันโดดบ่อยๆมันยุบนะครับ อ่านู่นรั่วนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับตูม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 เนี่ย ไม่เหลือนะครับ นี่คือความที่ได้มาสำหรับลูกผสมก็คือ เมนคูนเปอร์เซียได้เรื่องขนยาวนะครับได้เรื่องขนยาวได้อะไรมาแล้วก็ ไอเนี่ยไม่ได้นี่เป็นทางแม่นะครับขนไม่ค่อยจะยาวเท่าไหร่แต่ตัวเมียยาวหมดแล้วก็ได้เรื่องของความขี้เล่นขี้อ้อนความจริงแล้วว่าเมนคูนจะใหญ่กว่านี้นะระดับสิบกว่าโลนะครับแต่ พ่อพันธุ์เนี่ยที่อยู่ในบ้านเราอาจจะเลือดชิดนะครับที่เขาเพาะขายกันเนี่ยตามฟาร์มเนี่ยมันอาจจะเลือดชิดเพราะว่าพ่อพ่อเจ้านี่อยู่เท่าไหร่ เจ็ดโลหรือเปล่านะน่าเจ็ดโลอันนี้มันก็จะอันนี้มันหกโลแล้วเนี่ย เอออันนี้มันหกโลแล้วนะ ก็น่าจะไม่ต่างจากพ่อเท่าไหร่แล้วแต่ความสูงเนี่ย สูงมากนะครับเอางี้เดี๋ยวเรามาเทียบกับแกลลอนไอ้นี่ดีกว่าไอ้ไอ้แกลลอนนมดีกว่าแกลลอนนมนะครับดูนะ ดูเทียบกับมัน ดูดูแกลลอนนมกับมันเห็นไหมแกนแกลลอนนมเนี่ยห้าลิตรนะแล้วดูมันนั่ง นะใหญ่ไหม นี่นะครับนี่นี่คือลูกเมนคูน มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถามว่าหน้าตาน่ากลัวไหมดูหน้าตาน่าเป็นมิตรไหมไม่เป็นใช่ไหมแย่ปากเลย <laughs> คือ คนส่วนใหญ่จะกลัวในเรื่องของไซส์ที่โตนะครับตัวใหญ่แววตานะครับดูตานะ ตามันน่ากลัวใช่ไหมอ่าทีนี้เนี่ยคนก็คิดว่าดุ ซึ่งความจริงทำยังไงทำให้มันเป็นแมวแบบเนี้ยนะครับขี้เล่นขี้อ้อนอย่างเงี้ยก็คือตอนคลอดมาเนี่ยเราพยายามเล่นตั้งแต่เล็กๆเล่นกันเรื่อยๆนะครับเล่นกันหอมกันจุ๊บกันนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะอ่อนโยนมันจะมีความผูกพันกับมนุษย์นะครับแต่ถามว่าถ้า ไม่เล่นกับมนุษย์นะครับเราไม่ค่อยได้เล่นเราไม่ค่อยได้สัมผัสเป็นยังไงมีนะครับพี่สาวมันเนี่ยรุ่นพี่มันเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับกลายเป็นแมวที่แบบขี้ระแวงนะครับขี้ระแวงไม่ค่อยเอาคนนะครับสวยจริงนะครับฟูงี้เลยคนก็อยากจะเล่นแต่มันไม่ค่อยกอดให้เล่นนะครับแล้วก็จะระแวง จะระแวงคนนะครับด้วยนิสัยของเปอร์เซียเนี่ยมันยิงอยู่แล้วดูนะดูนะดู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 นะครับมันยิงอยู่แล้วเห็นไหมอ่ามันก็จะทำให้ลูกเนี่ยดูเหมือนแบบเป็นขี้ระแวงดุๆหน่อย ทีนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้แหละนะครับทาสแมวทั้งหลายดูดูท่าหน้าเคิมหน้าเคิมหน้าเคิมเคิมเคิมเคริมว้าว <laughs> บอกแล้วว่ามันขี้อ้อนใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปต่างๆนานานะครับในช่องไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าเที่ยวนะครับการฝึกม้าเดี๋ยวนี่วันเดี๋ยวไม่กี่วันนี้นะครับเดี๋ยววันอังคารนี้ก็จะเอาม้าไปผสมละนะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้วนะวันอังคารนี้จะม้าไปผสมพันธุ์กับม้ายิปซีนะครับขนฟูๆเลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวทำ end screen ท้ายคลิปไปดูแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วทีนี้ ฝากกดติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆในช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำนะครับการตกน้ำอ่าการตกน้ำการดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับอ่าวิธีการหาอาหารให้แมวนะครับทาสแมวทั้งหลายนะครับก็จะจะรู้กันดีเวลาเอาปลามาเนี่ยเสร็จไอ้พวกนี้หมดนะครับแต่พวกนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งอ่าไหนๆพูดเรื่องอาหารเนี่ยเขาจะขี้เล่นมากนะครับเขียดกบนะครับแมลงต่างๆเนี่ยยิ่งอยู่สภาพแบบนี้นะมันจะมีนะครับงูนะครับอ่า จิ้งจงจิ้งจกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมีแล้วเสร็จปุ๊บมันทำยังไงมันก็จะเล่นนะครับอ่าจะเล่นชอบเล่นชอบแย่มากพอเล่นแย่ปุ๊บกินไหมไม่กินนะครับเพราะว่าเหมือนคอมันตื้นอ่ะเวลามันกินมันเคี้ยวกินปุ๊บมันอ้วกนะครับแม้แต่หนูก็อ้วกแต่ถามว่าล่าเก่งไหมเนี่ยสายเมนคูนนี่บอกตรงเลยล่าเก่งมากนะครับบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมล่าเก่งนะครับเรื่องสัญชาตญาณเนี่ยเพราะว่าทางเมนคูนเนี่ยเป็นเป็นแมวป่าอยู่แล้วนะอ่าล่าเก่งครับแต่ไม่กิน ที่ไม่กินเพราะมันอ้วกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครจะเลี้ยงไว้ไล่หนูในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ดีนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่แต่เป็นแมวใหญ่ใจดีนะก็คือจะขี้เล่นนะครับ เป็นลูกผสมเนี่ยจะดีหน่อยก็คือ อ่ามันทนต่อสภาวะบ้านเราในเรื่องของความร้อนนะครับเพราะว่าขนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แม่เขาเกิดในไทยอยู่แล้วเนาะมันก็จะทนในความร้อนนะครับอันนี้เป็นสายเลี้ยงนะครับสายในบ้านก็ไม่ใช่ซีเรียสเท่าไหร่ถ้าสายประกวดเนี่ยก็ต้องหาเลือดไม่ชิดนะครับเป็นอีก step หนึ่งไปโอเคนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะพาม้าไปผสมพันธุ์แล้วก็พาไปดูม้ายักษ์ๆใหญ่ๆม้าสวยๆนะครับในฟาร์มหมอปอโอเคนะจ๊ะไปกันละด้วยหน้าตาฟินๆแบบนี้อันเนี้ยอันเนี้ยเลียขนส่งท้าย